สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถชุดปิดท้ายกันกับเย็นวันนี้นะ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ นิสสัน เทอร่า นะครับ นิสสัน เทอร่าเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับตัวนี้เป็นล้อตัวท็อปตัวเดียวเลยนะครับที่มากับรถนะครับที่ผมมานำเสนอเนี้ยไม่ได้แค่ใส่นิสสัน เทอร่าอย่างเดียว นะครับคุณผู้ชมสามารถนำไปใส่กับรถนิสสันนาวาร่าได้ นะครับล้อนิสสันเทอร่าผมเคยใส่กับรถนิสสันนาวาร่าไปน่าจะประมาณสองคัน นะครับอ่าถ้าผมจะไม่ผิดนะหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับใส่แล้วสวยงามนะครับมันเป็นล้อตัวเดียวกันนะครับต่างกันแค่ลวดลายหน้าตาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตานิสสันอยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับกว้าง เจ็ด นิ้วนะครับออฟเซ็ตสี่สิบห้านะครับอ่าออฟเซ็ตสี่สิบห้า กว้าง เจ็ด นะขอบ สิบแปด นะครับคุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับล้อขอบ สิบแปด นะสำหรับรถ เอส ยู วี เลยนะแต่กว้าง เจ็ด นิ้วเองนะครับความกว้างนี่เทียบเท่ากับล้อ Civic นะครับหรือล้อ Camry เท่านั้น นะครับอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาคำนวณมาแล้วว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับยิ่งล้อกว้างมันยิ่งกินน้ำมันแต่มันก็ยิ่งเกาะถนนอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับงั้นแสดงให้เห็นว่ารถที่เขาทดสอบมาในการวางขายเนี่ย เขาต้องทดสอบถึงขีดสุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นล้อกว้างเจ็ดนิ้วเอาอยู่แล้ว นะครับสบายๆลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะสินค้ามีของเปลี่ยนนะครับผมขายให้ในราคาไม่แพงของเก่าเทิร์นได้ นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเราไม่มีสาขาอื่นนะมีแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับระวังโดนแอบอ้างนะร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ